สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้น้องเหลิมจะพามาดู ผักหวานนะครับผม พอดี มีต้นผักหวานอยู่ประมาณ10กว่าต้น นะครับ10กว่าต้น อันนี้ก็ผักหวานครับผมเนี่ยผักหวาน เราจะมาเด็ด นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นผักหวานนะครับ มีทุเรียนด้วยนะครับผมมี ชะอมมีทุเรียนนี่ก็ผักหวาน เพิ่งเก็บไปเมื่อกี้ครับผม เนี่ยเพิ่งเก็บไปนี่เพิ่งเก็บไป พอเก็บเสร็จแล้ว เพิ่งมา <laughs> นึกขึ้นได้ว่า อยากรีวิวจังเลย นะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วปลูก2ต้นก็กิน รับประทานจนทั้งครอบครัวแล้วนะครับผมเพราะเยอะมากนะครับผม เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะมาเก็บนะครับผม อันนี้มาดูนี่ต้นนี้ครับ ต้นนี้แบบสุดยอดมาก ต้นนี้สุดยอดมากเลยครับผม คือต้นนี้ก็กินได้ทั้งครอบครัวแล้วนะครับผม สวยงามมากเลยครับ แล้วผักหวานป่าเขาไม่ชอบ ต้องปลูก เขาเรียกว่าปลูกฝาก ปลูกฝากคือปลูกยังไงก็คือแบบว่าเอาไปฝากไว้กับต้นส้มหรือว่าต้นไม้อื่นนะครับผมเช่น นะครับ อันเนี้ย กิ่งต้นนี้ครับต้นนี้คือต้นผักหวานนะครับผมเป็นผักหวาน นะครับผมเอามาฝากกับส้มต้นส้มนะครับผมเพราะว่าผักหวานเขาไม่ชอบแดดจัดนะครับผมชอบร่มๆนี่ก็ต้นผักหวานครับผมที่ตัดให้มันสั้นๆเพราะว่า ถ้าตัดสั้นๆอย่างเงี้ยมันจะได้แตกเราจะเก็บทานได้นะครับผมเพราะว่าถ้าเราไม่ตัดใช่ไหมครับมันจะเป็นลักษณะเหมือนต้นนี้ มันจะเป็นลักษณะเหมือนต้นนี้ ผมให้ดู นะครับเป็นลักษณะเหมือนต้นนี้ คือต้นนี้มันสูงปี๊ดเลย นะครับผมเพราะว่า ไม่มีใครคือพ่อก็มาปลูกแล้วก็มาแต่ตอนเช้าตอนเย็นก็กลับ คือมาไม่ใช่มาตอนเช้าสิมาตอนเช้า แล้วก็ประมาณสักสายๆก็กลับประมาณนี้พูดกลับไปขออภัย นะครับผมก็ อันนี้มันก็เลยสูงเพราะฉะนั้นแล้วทางที่ดีนะครับผมให้ตัดสั้นๆยิ่งดีนะครับผมตัดต่ำๆเลยยิ่งดีนะครับผม ตัดมันแบบว่าต่ำๆอย่างนี้เลยยิ่งดีนะครับผมเวลาเก็บจะเก็บง่ายๆเหมือนกับต้นนั้นครับต้นที่มีบันไดครับนั่นแหละประมาณนั้นแหละครับ บันไดที่มา นั่นก็โอเคเอาไว้เก็บผักหวาน แค่ต้นเดียวก็แกงได้เหลือแหล่แล้วนะครับผมอันนี้ก็คือแบบว่า นะครับเก็บไปแล้ว อยู่ประมาณ2ต้นที่ให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับผมเพราะเอิญว่าอยากรีวิวผักหวานว่าอดใจไม่ไหวมันนึกขึ้นได้อยากรีวิว เนี่ยครับ นี่ผักหวานป่านะครับผม ผักหวานบ้านเป็นยังไง ผักหวานบ้านเดี๋ยวจะเอาให้ดู นะครับผมแต่ตอนนี้เรามาดูนี่ก่อน เราไปซื้อต้นมันมาปลูกแล้วเราก็ไปปลูกผสมกับอย่าง ปลูกกับใกล้ต้นน้อยหน่าก็ได้น้อยแหน่ก็ได้ปลูกใกล้ๆกับ ต้นไม้อะไรก็ได้ที่ไปฝากร่มไว้ครับต้นใกล้ๆต้นมะนาวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผม อันนี้ก็คือว่าถ้าอยากจะให้มันปลูก เป็นเร็ว หรือว่าทนทาน นี่ครับให้ดูเม็ดผักหวาน นี่คือเม็ดผักหวานนะครับผม ผักหวานจะมีเม็ดนะครับผมน่ะ แล้วเด็ดมาให้ดูอันนี้แก่ละ น้องเหลิมก็ขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องเหลิมทำให้น้องเหลิมได้มีโอกาสแบบ มีกำลังใจแล้วก็มีโอกาสได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับมันเหมือนมีแรงบันดาลใจอะครับผม เมื่อกี้มันเม็ดมันร่วงลงไปแล้ว เม็ดมันร่วงลงแล้ว เม็ดแก่ๆอย่างนี้นะครับผมเอาแบบเหลืองๆอย่างเงี้ย นี่รอยเม็ดเขาร่วงไปแล้ว อดให้ดูแค่เม็ดก็พอนะนี่ เม็ดใหญ่มากเป็นต้นที่อุดมสมบูรณ์มากปกติผมเห็นเม็ดผักหวานจะไม่ได้เม็ดใหญ่ขนาดนี้นะครับผมปกติเห็นก็เล็กๆประมาณนี้นะครับผมเล็กประมาณนี้นะครับที่เห็นนะแต่อันนี้ใหญ่มากเท่าๆนิ้วโป้ผมเลยอ่ะ ครับผมเท่าๆนิ้วโป้ผมเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะ มาตัดทิ้งอยู่หมายถึงว่าตัดสักประมาณนี้ให้เขารัดให้เขาแตกไม่ต้องไปเสียดายมัน เท่าไหร่นะครับผมต้นเดี๋ยวเราตัดจะตัดให้มันจะได้แตกๆตัดทิ้งเลยมันจะได้แตกที่ยังไม่ตัดเพราะอะไรรู้ไหมครับ มันมีเม็ดอยู่ นะครับผม คือมันมีเม็ดผมต้องการเอาเม็ดไปปลูก ที่อื่นหมายถึงว่าเป็นโรยที่อื่นที่อื่นให้มันงอกๆนะครับผมเผื่อแบบว่าเก็บทานจริงๆแล้วเราทานคนเดียวไม่หมดหรอกครับแต่เราเพียงว่าเราได้ปลูกไว้แล้วก็เวลามีแขกมามีญาติธรรมมา อะไรอย่างเงี้ยมีจัดชั้นเรียนต่างๆงานธรรมะหรือว่า พี่น้องมาเยี่ยมมาชมมาเยือนเราก็ได้มีของฝากติดไม้ติดมือไปอะไรทำนองนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาเก็บต้นนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดู ผักหวาน บ้านเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวพาไปดูนะครับผมตามไปเลย ผักหวานต้นผักหวานบ้านจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวพาไปดู ต้นผักหวานบ้าน ต้นผักหวานบ้านอาจจะได้เห็นแค่ต้นนะครับ ไม่เห็นยอด นี่คือต้นผักหวานนะครับ นี่แค่ต้นเดียวก็กินเหลือแหละ ต้นผักหวาน ยอดไม่เห็นเพราะว่ายอดเก็บไปแล้ว เก็บไปหมดแล้วครับ ยอด นี่ต้นผักหวาน นี่ต้นผักหวาน นี่ยอดมัน ยอดอ่อนมัน อันนี้เขาเรียกว่า ผักหวานบ้าน ไม่ใช่ผักหวานป่านะครับผม อร่อยคนละแบบ แต่มันก็ไม่อร่อยเท่าผักหวาน ป่าหรอกครับ แต่ว่า อร่อยกันคนละแบบ เอาไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับผม นี่ ผักหวาน อันนี้ผักหวาน บ้าน นะครับผมผักหวานบ้าน อันนี้ผักหวานป่านะครับผม ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ